คุณกำลังรับฟัง CMU Podcast โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ ร่วมกับสถาบันภาษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ CMU Podcast ค่ะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ได้มีการเดินหน้าหอพักนักศึกษาปลอดฝุ่น PM 2.5 กว่า 2,700 ห้องค่ะ พร้อมทั้งแจกหน้ากากอนามัย และจัดพื้นที่คลีนรูมทั่วมหาวิทยาลัยค่ะ ค่าฝุ่นละอองในพื้นที่ภาคเหนือนะคะ ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ มีมลพิษทางอากาศ PM 2.5 ที่ประชาชนต้องเผชิญกันทุกปีเลยทีเดียว เป็นปัญหาที่ยากที่จะหลีกเลี่ยง เกิดผลกระทบทั้งสุขภาพในระยะสั้น รวมถึงสะสมก่อให้เกิดโรคในระยะยาวด้วยค่ะ สิ่งที่สามารถจะทำได้ก็คือเรื่องของการป้องกันตัวเองนะคะ รวมถึงการหลีกเลี่ยงการรับฝุ่น PM 2.5 เข้าสู่ร่างกายนั่นเองค่ะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ก็ได้ตระหนักถึงเรื่องของความสำคัญในสุขภาพนักศึกษา ได้มีการสร้างพื้นที่ปลอดภัยภายในหอพักนักศึกษา มีการสร้างนวัตกรรมสร้างอากาศสะอาดสำหรับห้องพักนักศึกษา ด้วยนวัตกรรมจากทีมวิจัย สถาบันวิจัยและพัฒนาพลังงานนครพิงค์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ โครงการสร้างอากาศสะอาดสำหรับห้องพักนักศึกษาในหอพักนี้นะคะ ทางสถาบันวิจัยและพัฒนาพลังงานนครพิงค์มช.ก็ได้เป็นการสร้างห้องปลอดฝุ่น ควบคุมระดับสิ่งปนเปื้อนในอากาศให้อยู่ในระดับที่ปลอดภัยค่ะ โดยเริ่มจากการออกแบบแล้วก็ติดตั้งมุ้งหรือว่าผ้าม่านกันฝุ่นนะคะ ในบริเวณหน้าต่างหรือว่าบานเกล็ดภายในห้องพักนักศึกษา และได้มีการติดตั้งระบบเติมอากาศสะอาดที่ควบคุมด้วยระบบ Wi-Fi ในแต่ละหอพักนักศึกษาค่ะ เพื่อเพิ่มอากาศสะอาดภายในห้องพักทุกห้องนะคะ สร้างพื้นที่ปลอดภัยแก่หอพักนักศึกษารวมทั้งหมด 16 อาคารกว่า 2,700 ห้องค่ะ ซึ่งสามารถเช็คคุณภาพอากาศได้ตลอดเวลาจากเครื่องวัดปริมาณฝุ่นที่ติดตั้งที่หอพักทุกๆหอพักค่ะ นอกจากหอพักนักศึกษาแล้วนะคะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ยังได้มีการจัดพื้นที่ปลอดภัยคลีนรูมเพื่อเป็นห้องปลอดฝุ่นให้แก่ชาวมช.ให้สามารถใช้บริการได้ในช่วงสถานการณ์ฝุ่นควัน ทั้งในพื้นที่ส่วนกลางคณะส่วนงานต่างๆนะคะ เรียกว่าทั่วทั้งมหาวิทยาลัยกันเลยทีเดียว สำหรับการดูแลตัวเองจากฝุ่น PM 2.5 ด้วยการสวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันนะคะ ก็ยังเป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างมาก ทางกองพัฒนานักศึกษาได้ร่วมกับมูลนิธิพัฒนามหาวิทยาลัย ก็ได้มีการแจกหน้ากากอนามัยนะคะ ป้องกัน PM 2.5 ให้แก่นักศึกษาอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งนักศึกษานะคะก็สามารถที่จะรับหน้ากากได้คนละ 2 ชิ้นต่อวัน ด้วยการสแกน QR Code ผ่าน CMU Mobile Application ในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ แล้วก็ไปรับได้ที่ศูนย์บริการนักศึกษาตี้เดียวฮู้เรื่อง SDD One Stop Service ค่ะ ทั้งนี้นะคะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็เรียกว่าเป็นศูนย์กลางสนับสนุนทางวิชาการ เพื่อเชื่อมโยงทุกภาคส่วนในการร่วมแก้ไขปัญหาหมอกควันอย่างยั่งยืนนะคะ โดยได้มีการดำเนินงานร่วมกับหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นทั้งภายในและภายนอกมาอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยศูนย์วิชาการเพื่อสนับสนุนการแก้ไขปัญหาหมอกควันภาคเหนือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ก็ได้มีการบูรณาการเอาชุดองค์ความรู้ รวมไปถึงงานวิจัยนะคะ ร่วมแก้ไขปัญหากับจังหวัดเชียงใหม่ รวมถึงสร้างพื้นที่นำร่องในการแก้ไขปัญหาในหลากหลายมิติค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการขับเคลื่อน CMU โมเดล สร้างชุมชนต้นแบบนะคะ ให้ความรู้แก่สาธารณะ เรื่องของผลกระทบในด้านของหมอกควัน การดูแลตัวเองในเบื้องต้นนะคะ รวมไปถึงผลกระทบจากหมอกควันที่จะส่งผลในระยะยาว นอกจากนี้ค่ะก็ยังได้มีการมอบหน้ากากความดันบวก Masculac for Fire Fighter นะคะ รวมถึงหน้ากากป้องกันฝุ่น Flomax ให้แก่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ดับไฟป่ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ ตลอดจนมีการพัฒนานวัตกรรมและติดตั้งเครื่องวัดฝุ่น Dust Boy ที่ส่งไปติดตั้งทั่วประเทศนะคะ เพื่อที่จะสามารถแสดงข้อมูลคุณภาพอากาศได้ครอบคลุมทุกจังหวัดทั่วไทยอีกด้วยค่ะ ล่าสุดนะคะ ศูนย์วิชาการเพื่อสนับสนุนการแก้ไขปัญหาหมอกควันภาคเหนือ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ได้มีการติดตั้งตู้แจกหน้ากากอัตโนมัตินะคะ ที่นักศึกษาและบุคลากรสามารถไปกดรับหน้ากากได้ด้วยตัวเอง โดยสามารถที่จะติดตามคุณภาพอากาศผ่านแอปพลิเคชัน CMU Mobile Application นี้ได้ด้วยนะคะ ทั้งเรื่องของดูค่าฝุ่น PM 2.5 ณ จุดต่างๆ รวมถึงค้นหาห้องปลอดฝุ่นภายในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ด้วยค่ะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีการเปิดให้บริการติดตามค่าฝุ่น PM 2.5 และคุณภาพอากาศทั่วไทยได้อย่างสะดวกนะคะ ผ่าน Line Official Account Air Quality by CMU ให้บริการฟรีสำหรับประชาชน โดยมาสคอตน้องฟ้าใส ซึ่งเป็นน้องช้างสีฟ้ารายงานค่าฝุ่น พยากรณ์ดัชนีคุณภาพอากาศค่ะ ซึ่งก็จะแจ้งเตือนภาพรวมค่าฝุ่น PM 2.5 ของประเทศไทยนะคะ ในช่วงของสถานการณ์หมอกควันที่รุนแรงในพื้นที่ภาคเหนือนะคะ โดยเฉพาะในช่วงเดือนมกราคมจนถึงเดือนเมษายนของทุกปีค่ะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังสามารถเช็คพื้นที่ปลอดฝุ่น Safety Zone พยากรณ์ค่าดัชนีคุณภาพอากาศ AQI ล่วงหน้าได้ถึง 3 วัน แล้วก็ยังแสดงข้อมูลจุดฮอตสปอตให้แก่ประชาชนนะคะ สามารถทราบข้อมูลเพื่อเฝ้าระวัง และป้องกันตนเองได้อย่างทันท่วงทีค่ะ ติดตามรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่นี่ CMU Podcast